มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้ยายสิคั่วข้าวคั่วใส่ แป้งปลาร้า คั่วไปเรื่อยๆใส่ความอดทนอีหลีเด้พี่น้อง คั่วใจเย็นๆไปจนมันเหลืองพุ่นล่ะ ไปถ้าแปลงปลาแดกปลาร้าจ้า ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้ว ขอเวลาอีกจักหน่อย ให้มันเหลืองคักๆเกิน เวลาเราไปใส่ปลาร้ามันจะค่อยหอมแดงแจ๊ด แซ่บเด้อพี่น้องเด้อคันเราเฮ็ด ดีๆปลาร้าน้อยปลาเข็งน้อยปลาน้อยนี่แซ่บ กินได้ขายได้พุ่นเดะพี่น้องคันสูเฮ็ด คั่วไปเรื่อยๆพี่น้อง วิธีเอามาเฮ็ดอั่นข้าวคั่วนี่ เอาข้าวแข็งเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นเอาข้าว พวกหอมมะลิอิหยังเดะเอาข้าวเจ้าแข็งเลยพวก ข้าวเจ้าแข็งนั่นล่ะอิหยังก็ได้ขอให้เป็นข้าวเจ้าแข็ง เอามาคั่วมันจั่งค่อยเวลาไปแปลงปลาร้ามันจะค่อยบ่ เละบ่ผุบ่พุยนะ คั่วไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง คันมีแต่ถ่านหลายมันก็บ่ร้อนให้คั่วหลายเนาะ ต้องเอาฟืนมาใส่นำนั่นล่ะ ควันก็คือสิบ่ขิวปานใดดอกติ คั่วไปเรื่อยๆใจเย็นๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง คั่วเสร็จแล้วสิปั่นแล้วพี่น้อง ปั่นข้าวคั่วแล้ว บ่ต้องเอาละเอียดคักดอกพี่น้อง คั่วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเสร็จเรียบร้อย เอาไว้ถ้าแปลงปลาร้า